ก็ถือว่าเป็นอะไรแปลกใหม่
แล้วก็ดีมีด่านใหม่ อีกด่านหนึ่งอยู่ครับ เดี๋ยวผมพาไปดูอีกด่านหนึ่ง ตอนนี้มัน
แต่เวลาเรากดมันจะช้ามากเลย
ไม่เป็นไรครับ ถึงแล้วแบบเดี๋ยวไปดูด่านต่อไปครับอีกแบบหนึ่ง
บีบีอะไรบีอะไร
บีแบล็คเบอร์รี่
<laughs>
อะไรอย่ามาเล่นมุกได้มา ตอนนี้ถ้าคนเล่นอาจจะบอกว่าเก็บยศมันอาจจะขึ้นยากมาก หลายคนอาจ
เซิร์ฟนี้ก็สู้เซิร์ฟอีออนไม่ได้นะครับ
จะไปพูดถึงเซิร์ฟอื่นได้ไหม
เซิร์ฟอีออนนี่ก็ อัปเดต V3 นะครับ
ที่สามว่าหรอ
เข้าไปเล่นก็สร้างตัวละครก็ไม่ได้
ไม่รู้ แป๊บนึงครับอีกด่านหนึ่งโทษทีครับผม งั้นเรามาเล่นปีเตอร์แพนเล่นๆดีกว่าครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนชุดก่อนก็นี่ก็เป็นด่านสุดท้ายที่จะเล่นเฉยๆเล่นว่าง
วันนี้ก็จะโชว์ดัดปั๊มให้ดูนะครับผม
ๆผมขอใส่เซตเป็นเซตเกตแล้วกันครับ
โชว์ดัดปั๊มให้ทุกคนดูดิ โจ
อย่า
จัดดิโจจัดดิ
ด่านปั๊มด่านไหนอ่ะเราเอาไปโชว์ด่านปั๊มแต่ผมขอเล่นด่านนี้ก่อนนะ
โจมาเร็วๆดิโจ
โทษที
โจมาเร็วๆดิเดี๋ยวรู้เลยอะ
ใส่ชุดสีทองให้ดูหรือยังชุดไทยนั่นน่ะเอ้า เขาบอกว่าจะเล่นด่านนี้ก่อนนะ
ตามมาดิ ตามมาดิ ตามมาไม่ตามมาเดี๋ยวรู้เลย โจวันนี้เราจะมาโชว์ปั๊มกันสองคนนะจ๊ะ
ก็ประมาณนั้นแต่ขอเปลี่ยนงั้นขอเปลี่ยนตัวเป็นเซตวิ่งแล้วกันครับเพราะว่านี่ใส่เซตเกตอยู่
เราจะขอสักกี่คนดีโจ
ก็เอาแล้วแต่ครับแล้วแต่คุณ
คุณลองมาดูในคลิปผมอะ
นะครับ เริ่มเลยนะครับ
มันมีคนเกรียนในคลิปผมอะ
ไม่เป็นไรเราก็ทำเพิ่งทำก็ทำเพื่อความสนุกไม่ได้ทำอะไรทำให้ เล่นครับก็แนะนำเซิร์ฟว่าเซิร์ฟนี้ดีจริง กดเลยครับมันกดได้หรือเปล่าถามแค่นั้นเอาได้
ได้หมดอะ มา ปั๊มง่ายๆเลยนะนี่
มันจะมาลองดูว่ามันง่ายแค่ไหนแล้วมาดูเงินที่ได้นะครับสถิติที่ทำไว้คือประมาณ5คน30วินาทีครับ ก็เราไม่รู้ว่าจะทำได้ไหมหรือเปล่า
เราจะถล่มสถิติครับ
หรอ ตอนนี้ผมกำลังก็ติดปัญหาอย่างหนึ่งคือต้องวิ่งเก็บเงินในเพื่อน90,000ครับไปใช้เงินกับตัวเขาหมดครับ
จะโดเงินของหมดครับผม
แล้วก็ต้อง
นิสัยไม่ดีครับนิสัยไม่ดี
โดนด่าเลยครับ ตอนแรกคิดว่าเขาจะไม่ด่าเขาด่าชุดใหญ่ครับเลยต้องมานั่งวิ่งวิ่งตาละ1,600เนี่ยครับ กีตาก็90,000ไม่เป็นไรครับวิ่ง2 วันเสร็จสดสดมากเลยครับ
ไหวดิครับ ไหว
ทำไมเน็ตเป็นอะไรเปล่า
พี่ ไม่ได้เน็ตไม่เป็นไรหรอก เน็ตไอชื่อลักกี้
เออใช่ไงเน็ตที่ลักกี้นะ มันจะไม่ไหวเพราะเน็ตมันนี่ละ เฮ้ย มันยังพิมพ์ตามมาละ
ช้าจุงเบยครับ มาแล้ว
แต่ทุกคนอาจจะเห็นอะไรแปลกๆคือตรงที่
โอ้โหโดนแล้ว
เห็นที่ตรงลงไหมครับนั่นแหละครับ มันจะแปลกไปเห็นไหมครับตรงลง
แปลกจริง
เพราะว่าคนอาจจะถ้าแบบคิดไป
ถ้าใครไม่ได้ยินเสียงดนตรีก็ดังนะครับผม
ทำไมไม่ปรับเสียงดนตรีมันในตรง
ปรับแล้ว ไม่ได้ยินก็
ก็ ไม่ได้เรามันสนามคนเองมันต้องสี่
ไม่มี
นี่ครับวิธีปั๊ม
นี่ครับซันจิครับ ซันจิในม่านของเทลรันเนอร์นะจ๊ะ
ก็ เราก็อาจจะจบคลิปไว้แค่นี้ถ้าอยากเล่นก็ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ครับ ใต้คลิปก็ มาเล่นก็แอดผมมาก็ได้นะครับแต่ว่าตอนนี้ตัวเพื่อนผมไม่ต้องห่วง โดของมาเล่นเหมือนกันนั่นแหละเขาไม่ว่าหรอกเนาะ
เนาะ
คงไม่ว่าเรา ว่าก็ช่างแม่งเถอะ
มาเรามาจบรายการแบบ ล็อกๆเนี่ย
ลงรอครับยังไงอะ
เข้ามาที่ฟาร์มผมอ่ะ
จบรายการล็อกหรอ
ไอ้เรื่องฟาร์มไอ้อัปเดตฟาร์มด้วย
ผม เอามันจะมีอัปเดตอันรีวิวฟาร์มนั้นก็ได้ไปแล้วแต่
มาดูซื้อของมันไม่ได้ซื้อมันยังไม่ได้โดเลยอ๋อมีบ้านด้วยเจ๊แค่ นี่มีบ้านด้วยนะจ๊ะ นี่ซึ่งมันก็กดไม่ได้ อ๋อพ่อมาแล้วกี่โมงแล้วอ่ะกี่โมงแล้ว อ๋อพ่อมาแล้ว3 ทุ่มแล้วอ๋อ นั่นก็คือพ่อออกมาแล้วตอนนั้น นี่แล้วก็มี fuck you bye bye ก่อนนะครับมันไม่ไหวแล้ว <laughs> มันหลุด อี มานะครับ มาพบกันได้ ตอนใหม่